สวัสดีครับ วันนี้ช่องหนุ่มพาเที่ยวพาชิม ได้พามาแถวท่าอิฐท่าอิฐหรือว่า จังหวัดนนทบุรีนะฮะ วันนี้ได้มาตรงวัดเชิงเลนฮะวัดเชิงเลน อันนี้ก็ได้มาดูทางหลังวัดฮะ มีเรือทรายนะครับ เรือทรายกำลังลาก เรือทรายนะครับนี่ แม่น้ำเจ้าพระยาฮะ กว้างขวางเลย อยู่วัดเชิงเลนนะครับ แถวท่าตำบลท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ก็บริเวณในวัดนะฮะ ในวัดเชิงเลน บรรยากาศรอบๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นศาลนาคราชปู่ศรีสุทโธ ปู่ศรีสุทโธนะครับผม FC ทุกท่านนะฮะ พ่อปู่ศรีสุทโธ มีตำนานเล่าขานกันมาว่าพระปู่สุทโธได้มาประจำแถวนี้นะครับ อยู่ที่วัดเชิงเลนนี่นะเองนะครับ แต่รายละเอียดอะไรผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ พ่อปู่ศรีสุทโธ ปู่ชงนาคราชนะครับ